สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดอกเตอรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะนี่เลย บี เอ็ม จี High นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงคุณผู้ชมนะฮะปัญหาภายในของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดจากข้างในเลยนะก็คือฮอร์โมนที่ผลิตมาอย่างไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าผลิตออกมาไม่ปกติ
อืม อ่า ไม่สมดุล
น้อยเกินไปนะฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้ปัญหาเรื่องของประจำเดือนเนี่ยก็มากระปิดกระปอยแล้วก็มดลูกหย่อนคล้อยนะฮะแล้วก็มีอาการคันในน้องสาวแล้วก็ตกขาวมากผิดปกตินะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็น้องสาวเนี่ยเกิดอาการขยายตัวจนที่เราไม่ไม่รู้สาเหตุเลยเพราะมันอยู่เป็นอวัยวะภายในที่เกิดขึ้นจนมันส่งผลให้สามีบ่นสามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่แม่
และเท่านั้นยังไม่พอปัญหาความเครียดนะคุณผู้ชมมันส่งผ้ลถึงปัญหาภายนอกด้วยนะจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะแก่เกินวัยผิวหยาบกร้านไม่สดใสหน้าเป็นฝ้าไม่เปล่งปลั่งวันนี้แก้ง่ายๆคุณผู้ชมนะด้วยผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลฮอร์โมนด้วย
โอ โอ้
บี เอ็ม จี High นะฮะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมมากมายเลยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกฟางเซนตังกุยโคเอนไซม์คิวเทนกวาวเครือหรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิมชาเขียวว่านสากเหล็กแล้วก็เปลือกสนของต้นมะริทาฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกเท่านั้นยังไม่พอยังแถมให้อีกนะคะกับ บี เอ็ม จี Coffee อีกหนึ่งกล่องเซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทถ้าสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เพราะเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะก็โทรมาได้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดอกเตอรรันก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็สำหรับกาแฟตัวนี้เขาได้รับการการันตีนะคะว่าได้รางวัล
ใช่ นะฮะกินรีทองนะฮะสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณผู้ชมนะของดีเหมือนกันนะฮะ
อืม
บี เอ็ม จี Coffee นะฮะแล้วก็ บี เอ็ม
ค่ะ
จี High คุณผู้ชมนะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะฮะพี่บินแล้วก็พี่ไทยนะฮะช่วยเกษตรกรเพราะว่าหลังจากที่มีโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยนะมันไประบาดที่สมุทรสาครแม่ค้ากุ้งแม่ค้ากุ้งเออเนี่ยบ่อกุ้งบ่อกุ้งเนี่ยเจ๊เล้งมันร่วมหมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะล่าสุดนะฮะเหมากุ้งนะฮะยกบ่อเลยนะฮะหลังขายไม่ได้นะในช่วงโควิดนะแล้วก็นำมาขายใช่ไหมหรือนำมาแจก
โดนหมดเลย ค่ะ เอามาแจกค่ะแม่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกุ้งขายไม่ออกจริงๆนะคะหลายคนก็เป็นกังวลว่ากินกุ้งแล้วเนี่ยมันจะติดเชื้อหรือเปล่า
เลิ ศ เนี่ย เพิ่งไปซื้อกุ้งตัวใหญ่มา
แล้วแม่ได้กินไหม
ได้กิน
ปรุงเอง
ถามโอ้ย กินสนั่นเลยอ่ะปกติไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมแม่
ไม่มีเพราะเราเอาไปทำต้มยำไง
เออเออ ตัวใหญ่และราคาถูกลง
ก็ราคาเท่าเดิมแต่ว่าได้ในปริมาณที่มากขึ้น
อ๋อ
สามสี่ตัว
ช่วงนี้ไงแม่อืม
ใช่แต่ว่าแม่ก็ยังงงว่ากุ้งแม่น้ำมันเกี่ยวอะไรกับกุ้งทะเลเพราะว่าสมุทรสาครเป็นกุ้งทะเลนะ
อืม คือหลายคนเขาก็กังวลกันแล้วแหละแม่เหมือน panic นะเพราะว่า
อ๋อเหรอ
แหล่งที่เขาขายก็คือสมุทรสาครมันเป็นแหล่งขายอาหารทะเลที่มันใหญ่ที่สุดไงในประเทศ
แต่กุ้งที่คนไทยชอบกินเป็นกุ้งแม่น้ำนะ
หรอคะ
เออ
เขาเขาก็คง panic กันไปอ่ะ
กุ้งขาวกุ้งแชบ๊วยเป็นกุ้งทะเลไม่ใช่เหรอเออคงจะเป็นกุ้งพวกนั้นหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ เขาก็คงแบบว่าไม่กินเอาไว้ก็จะดีกว่าอะไรประมาณนี้หลายคนคิดแบบนี้นะ
โอ้ยเขาเขาบอกว่าเสียหายไปหลายพันล้านเลยนะพันหรือร้อย
ตอนนี้มันเสียหายอุ้ยหลายร้อยล้านใช่ค่ะและทีนี้เนี่ยทางด้านของพี่บินแล้วก็พี่ไทยเองเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือนะคะโดยการที่เดินทางลงไปพื้นที่บ่อกุ้งย่านบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการ
หลายร้อยนะเออ อันนี้มันกุ้งแม่น้ำนะ
อันนี้ใช่ไหมแม่
มันกุ้งแม่น้ำกุ้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากุ้งแม่น้ำมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด
อ๋อ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าไม่มีใครนะคะเข้าไปรับซื้อเลยแม่ไม่มีรถไปรับซื้อเลยนะ
อ๋อคนไปกลัวหมดเลยพอบอกว่ากุ้งคนก็ไม่กิน
อ่ากุ้งก็ไม่กินแล้วก็ไม่กล้าเข้าพื้นที่ด้วยแหละหนูเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะว่าตั้งแต่มีการระบาดโควิด
อ๋อเหรอ
สิบเก้า เนี่ยยอดขายอาหารทะเลเนี่ยมันลดลงฮวบเลยนะคะโดยเฉพาะกุ้ง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่โดยเฉพาะกุ้งเนี่ยขายไม่ออกเลยพี่บินเขาก็เลยบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยก็คือจะมาช่วยเหมาบ่ออยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยไม่มีทุกข์เพราะว่าบริเวณบริเวณรอบๆนี้เนี่ยไม่มีใครรับซื้อออกไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคเลยนะคะตอนนี้เนี่ยขายไม่ได้ลงทุนไป สามสี่ หมื่นบาทต่อบ่อเขาก็ไม่เหลืออะไรเพราะว่าขาดทุนนอกจากเราจะได้ช่วยเกษตรกรแล้วเนี่ยพี่บินเขาก็นำกุ้งเหล่านี้นะคะไปให้กับคนที่เขาไม่มีเงินที่จะมาซื้อด้วย
อืม มันไม่ติดหรอกค่ะคุณผู้ชมนะฮะนี่มันเป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำ
ค่ะ
เพราะว่าที่สมุทรสาครเนี่ยมันเป็นกุ้งกุ้งอีกลักษณะหนึ่งคือตัวเล็กกว่านี้
อ๋อ
มันเป็นกุ้งที่เราเอามาทำแกงส้มหรือกุ้งกุ้งที่เราเอามาทำผัดอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาง่ายๆไม่ไม่กินสดก็คือปลอดภัยที่สุด
เออ ถ้าปกติเนี่ยถ้าเราเอาง่ายๆนะเราลวกหรือทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ปรุงให้สุกเนี่ยยังไงก็ไม่ตายไม่ติดไม่เกี่ยวปลาเปอร์ก็กินได้ปกติแต่ว่าถ้าเกิดราคาตกอย่างเงี้ยคนที่เดือดร้อนคือเกษตรกร
อืมอืม ใช่ใช่ค่ะ
นะเอ่อที่เขาเลี้ยงเพาะกุ้งอย่างเงี้ยแล้วก็แพปลาแล้วก็อาหารทะเล บางร้านพี่เต๋าผ่านไปไม่มีคนกินเลย
โอ
คนกลัว้มากเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันติดเฉพาะในอากาศนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ในอากาศเท่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราทำความสะอาดดีๆไม่ได้หมายความว่าเอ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 าแอลกอฮอล์ไปล้างกุ้งนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่แม่
หมายความว่าล้างทำความสะอาดให้ดีนะฮะหลายรอบหน่อยแล้วก็เอาไปผัดไปต้มยังไงมันก็ตาย
ค่ะ อืม
นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคุณผู้ชมนะฮะทีแรกก็ออกมานะฮะแถลงข่าวนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมทั้งวี่ทั้งวันไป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 นี่ด้วยไหมไปไปทำเนียบได้เปล่า
ค่ะ อุ๊ยสำหรับผู้ว่าเหรอแม่ผู้ว่าน่าจะยังไม่ได้ไป
เออ ไม่ได้ไปทำเนียบหรืออาจจะไปหรือไม่ไม่ไปเราไม่สามารถจะตอบได้นะฮะล่าสุดนะฮะเป็นข่าวเรียบร้อยแล้วติดโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะฮะหลังจากไปถอดแมสร่วมกินกุ้งกับคุณอนุทินอยู่ใกล้ๆกันเลยฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอนุทินนะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสมุทรสาครไปสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องชาวไทยเนี่ยค่ะว่าการกินกุ้งเนี่ยมันปลอดภัยมันไม่ได้น่ากลัวเลยคุณอนุทินนะคะก็เลยลงพื้นที่ไป แล้วก็ไปทำกับข้าวนะแม่ ไปทำต้มยำกุ้ง ไปทำข้าวผัดกุ้งนะคะ กินให้ดูเลยว่ากินกุ้งเนี่ยปลอดภัย
และ และนั่นนะคะถ้าเกิดเป็นหน้าดิฉันก็คือผู้ว่าใส่ชุดสีสีฟ้านะฮะสีฟ้าอยู่ขวามืออยู่ติดกับคุณอนุทินนะฮะเพราะว่าถ้าระดับรัฐมนตรีไปเนี่ยนะฮะผู้ว่าราชการจะต้องประกบค่ะ
<laughs> เออ อ๋อ ต้องอยู่ใกล้ชิดกันนะนะคะ
ต้องอยู่ใกล้ชิด
เนี่ยแล้วก็มีมีการที่ถอดแมสเมื่อกี้ไงแม่ เพราะว่าต้องกินกุ้งโชว์
ฮะแล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มแยกไหม
ตรงนี้แหละ อุ้ยมันต้องแยกนะ
ถ้าน้ำจิ้มไม่แยกนี่ก็ตัวใครตัวมันค่ะ
<laughs> เรียบร้อยเลยนะแม่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแน่นอนว่าผู้ว่าเนี่ยราชการจังหวัดสมุทรสาครติดไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยรอผลตรวจอยู่ แต่ว่าก็ขอกักตัวก่อนเป็นเวลา
ฮะ
สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการนะคะ
นะฮะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าน่าจะติดมาก่อนหน้านี้แล้วนะแม่ ถ้าเกิดว่าเพิ่งไปเจอผลเนี่ยอืมแสดงว่าก่อนหน้านี้ติดมาแล้ว
ก็ ก็ติดมาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่ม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 แพร่ระบาดระบาดใหม่ๆอ่ะแล้วออกมานั่งแถลงข่าวนู่นนี่นั่นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าท่านติดจากใครไง
เริ่มจะมีปัญหา อ่าอ่า <laughs> แต่ไม่ได้มาจากกุ้งหรอกเนาะ
มันไม่ได้เกี่ยวไม่ไม่อันนี้เราตอบไม่ได้พี่ไม่ขอตอบแล้วกันว่ามาหรือไม่มาแต่คงไม่ใช่กุ้งคิดว่านะโดยส่วนตัวคงคิดว่าไม่ใช่อาหารทะเลคงติดมาจากแรงงานชาวเมียนมามากกว่าที่ท่านจะต้องลงพื้นที่ทั้งวันไง
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อเพราะหลายคนเขาก็อ่านข่าวแล้วเขาก็หุยกินกุ้ง
เราเราก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าผู้ว่าเนี่ยบางทีเนี่ยการใส่แมสมันก็ป้องกันปลอดภัยแล้วเข้าใจใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะทุกคนในเมืองไทยต้องใส่กันหมด
ใช
แต่คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าบางคนเขาแพ้แมส
่ อ๋อ
บางคนหายใจไม่ออก
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าอย่างตึกเราเนี่ยเราขึ้นมาสูงๆแล้วใส่แมสเนี่ยหายใจไม่ออกนะ
มันเหนื่อยไงแม่
มันเหนื่อยแล้วมันหายใจไม่มันจะต้องถอดหายใจเข้าไประหว่างที่ถอดหายใจเนี่ยไอเชื้อเนี่ยมันอาจจะเข้าไปในร่างกาย
อาจจะแบบจ้าเอ๋กันพอดี
จะเอก็ปุ๊บปั๊บรับโชคนะฮะนี่แหละค่ะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะเพราะว่าผู้นำหลายประเทศก็ติดโควิดกันนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ยังเคยติดเลยนะฮะ
เออ ค่ะ เออ เออ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเศสก็ติดแล้วนะฮะยังเหลือบ้านเราเนี่ยไม่อินเทรนเลยไม่ติดนะฮะ
ก็ไม่แปลกเนาะ ถ้าอินเทนจะต้องยังไงคะแม่
ต้องติดนะฮะ
ใครติดคะแม่
อ่าผู้นำไงผู้นำมันต้องต้องติดไว้เราต้องอินเทรน
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราไม่ติดเราถือว่าเราไม่อินเทรน
เชยนะ
นะคะ ซาร่าฟาดกลับนะนี่เลยชาวเน็ตหลังติดอ่ะเขาบอกว่าติดอะไรนะ
ติดอ่า
ติดหลังติงคิดได้ไงน้องแม็กซ์เวลกินอะไรกินนมจากเต้าตอนหกขวบ
น้องแม็กเว ล กินนม ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยด้วยความที่คุณซาร่ามีลูกสองคนแล้วก็คือมีลูกชายน้องแม็กซ์เวลแล้วก็มีคนล่าสุดก็คือน้องเอมิลี่นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณแม่ซาร่าเองล่าสุดเนี่ยเธอก็ออกมาเคลื่อนไหวใน อินสตาแกรม นะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาถามไถ่มากมายเรื่องของการเลี้ยงลูก หนึ่งในคำถามนั้นเนี่ยมีคนถามว่าคุณซาร่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องแม็กซ์เวลกินนมแม่ล้วนหรือว่ากินนมผงคะ ทางด้านของคุณแม่ซาร่าคุณแม่ซาร่าก็ตอบว่าอ่าให้กินนมแม่ล้วนเลยค่ะสี่ปี ส่วนตอนนี้เวลาเห็นน้องเอมิลี่กินนม น้องแม็กซ์เวลก็จะแอบมาจุ๊บกินด้วยบ้าง ทีนี้เนี่ยประเด็นนี้มันกลายเป็นดราม่าขึ้นมา เนื่องจากว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งไปติงคุณแม่บอกว่าน้องแม็กซ์เวลอายุหกขวบแล้ว เหมาะสมแล้วหรือที่ให้ลูกกินนมจากเต้าที่ถามเนี่ยเพราะว่าอยากรู้ว่าซาร่าคิดยังไง คุณซาร่าก็ตอบกลับไปทันทีเลยนะคะ บอกว่า มีพี่ที่กลับมากินนมกับน้องเยอะมากค่ะในโลกใบนี้ เพราะว่ามันมีผลดีกับระบบภูมิคุ้มกันของลูก ลองไป search ข้อมูลได้นะคะใน Google ค้นหาอะไรที่มันมีประโยชน์บ้าง ไม่ใช่เอาไว้หาข่าวดาราอย่างเดียวค่ะ แต่จากที่หนูไป
<laughs>
search ข้อมูลมาแล้วมันสามารถทานได้นะแม่
นมน้ำนมแม่เนี่ยนะคะเขาให้เขาให้ลูกกินเลยค่ะเพราะว่าน้ำนมแม่จะมีภูมิต้านทานสูงมาก
อืม ค่ะ ถูก
มีภูมิต้านทานสูงที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกต้องกินน้ำนมแม่ ลูกที่เกิดมาใหม่ๆต้องดื่มน้ำนมแม่
อืม ใช่ใช่
แล้วเด็กจะแข็งแรงและเด็กก็ฉลาดด้วย
แล้วก็อายุถ้าไม่เกินเจ็ดขวบยังสามารถทานได้อยู่ค่ะอืม
ก็ บางทีแบ่งปันไปถึงพ่อยังได้เลย
เพราะบอกว่ากินแล้วมันจะทำให้มีภูมิต้านทานที่ด
ไม่ได้เกี่ยวกับซาร่ากับไม้นะคะ
ี <laughs>
บางคนเขาก็แบ่งปันให้คุณพ่อทาน
คุณพ่อก็ทาน
พ่อก็ทาน
อ๋อลองชิมอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
เออลองชิม นะฮะลูกกินแล้วคนเล็กกินแล้วคนโตกินแล้วคนกลางกินแล้วคุณพ่อลองชิมดูซิ
แต่มาสคาร่าเคยบอกหนูนะว่าเขาอยากชิม
มาคาร่าอยากอยากกินน้ำนมจากแม่เหรอ เมื่อก่อนอายุตอนนั้นเธออายุเท่าไหร่อ่ะ สิบขวบ
สิบขวบ อ๋อ
อ๋อแต่พี่เต๋าก็ยังตอน ตอนประมาณเจ็ดแปดขวบยังดูดนมมันนี่อยู่เลยกระป๋องไอเนี้ยขวดแล้ว
อ๋อ เป็นขวดอยู่ใช่ไหมแม
ใช่ฟันเฟินไปหมดเลยอ่ะ
่ ใช่ เพราะว่าถ้าดูดนานๆมันจะมีผลกับฟันไง
ใช่ฟันฟันซ้อนกันหมดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยแกงหม้อใหญ่อ้ำพัชราภานะเผยภาพที่ไม่เคยเห็น happy birthday พี่เอสุปชัยค่ะ
ยิ่งรักก็ต้องยิ่งให้แกงหม้อใหญ่ๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยเพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของพี่เอสุภชัยนะคะ นักปั้นมือทองก็แน่นอนค่ะว่ามีดาราน้องๆในวงการบันเทิงหลายคนลงภาพคู่กับพี่เอนะคะ มีการอวยพรวันเกิดไป งานนี้ไม่พลาดค่ะ เพราะว่าแม่อ้ำนะคะ ซึ่งก็เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย แล้วก็เป็นเด็กในสังกัดของพี่เอ ออกมาโพสต์ happy birthday นะคะ โดยมีการโพสต์รูปค่ะ
โอ้ยอุ้ยคุณแม่
<laughs> เป็นรูปของพี่เอ
นึกว่าลิซ่าแบ็คพิง
เพราะว่ามีหน้าม้า
ใช
แต่ว่ารูปแรกที่พี่อ้ำลงเนี่ยไม่ใช่รูปนี้นะ
่
เป็นรูปที่แบบสวยๆรูปนี้เลย อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ผ่านแอปแม่
อ๋อเหรอ
อันนี้คือภาพที่เฉลย มันจะมีภาพก่อนหน้านี้ที่พี่เอเนี่ยเขาไปเข้าแอปมา
อ่าฮะ
แล้วก็มีคนเอามาเปรียบเทียบแอปหน้าเด็กไง
อ๋อแอปหน้าเด็ก เฟซแอป
แบบว่าเหนียงเหนืองหายหมด
เออเขาเรียกว่า FaceApp
เออ FaceApp นะคะเข้าแอปแบบนี้ไปเลย
อ่า
แล้วก็พอมาเฉลยอีกภาพนึงกลายเป็นภาพ before ก่อนแต่งค่ะ ก็จะได้เห็นภาพอย่างเมื่อสักครู่นี้หรือว่าภาพด้านซ้ายนั่นเอง
ฮะ
ก็จะเป็นพี่เอในเวอร์ชันของจริง
ฮะ
คราวนี้แหละค่ะ มีการแกงเกิดขึ้นในวันเกิดของพี่เอนะคะ
อ๋อเหรอคะอ้ำก็ชอบแกล้งพี่เอค่ะตอนพี่เอไปเที่ยวทะเลก็ตอนกำลังปีนหินเธอก็แอบถ่ายค่ะ
<laughs> นี่ยังไม่เข็ดใช่ไหมไปปีนหินนะแม่
เออเธอปีนหินก็ไปพี่ไอพี่อ้ำมันก็ถ่ายตอนกำลังปีนหินแต่ตอนอยู่บนหินนะสวยแล้วแต่ตอนปีนหินอ้ำก็ถ่ายนะคะเพราะอ้ำชอบแกล้งเทโพพี่เอค่ะนะคะพี่เอใจดี
ค่ะ
เป็นคนใจดีพี่เอเนี่ยนะฮะ
แม่ถ่ายรูปบ้างไหมแบบนี้
ไม่พี่ค่ะไม่ทำ
แม่ไม่ชอบหรอ
บ้าไม่เอาเดี๋ยวโดนอีบาสคาร่าแบ็กเมย์ เดี๋ยวพอด่ามันบ่อยๆเดี๋ยวมันเอารูปฉันขึ้นไปจนฉันอายใจห่าเลย
เออ มีคนเข้า FaceApp อีกคนนึงเหมือนกันแม่
ใครอ่ะ
ใครแล้ว
เออีมาร์ทใช่ไหม เข้าไปเถอะทำทำไปเถอะวันก่อนวันก่อนมีผู้ใหญ่เจ้าพ่อวงการบันเทิงโทรมาถามว่าเต๋าทำไมหน้าเด็กอ๋อ
ว่าไงแม่
FaceApp ไงคะ
ก็เราก็ตอบตรงๆสิเนาะ
ใช้ FaceApp แบบนี้มันก็แหม
ใครจะลงรูปไม่สวยใช่ไหมแม
เขา ใครจะมานั่งล่งรูปหน้าผ
เอีอ
แต่มีดาราท่านหนึ่งนะเขาบอกว่าบริษัทเครื่องสำอางกับบริษัทศัลยกรรมที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาบอกเขาเบื่อมากเลยแล้วเขาจะไม่จ้างแล้ว
อืม ทำไมอ่ะอ๋อ
เขาบอกว่าเวลาให้ลงรูปในอินสตาแกรมมันมีสัญญาไงว่าต้องลงรูปสวยๆเออแล้วนางลงรูปแบบหน้าไม่แต่งบ้างอะหน้าเหี่ยวบ้างอะหน้ากร้านบ้างล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาก็ไปทำที่เขามาใช่ไหมแล้วยังไง เอ้า ลงไม่สวยอะนะ
จนเจ้าของบริษัทบอกว่าจะไม่ต่อแล้วปีหน้าเนี้ย
เอ้าแล้วทำไมไปทำแบบนั้นแล้วใครล่ะแม่เขาอุตส่าห์จ้างนะ
อืม ห้ามพูดชื่อนะห้ามพูดชื่อนะ
ไม่พูดหรอก หรอ
โอ้
คือด้วยวัยของเขาเนี่ยมันก็ต้องทำนะแม่เนาะ
มันต้องใช้แอปแล้วไงเขาไม่ยอมใช้เลยไงเขาลงหน้าเพียวหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ใช่ เอ้าแล้วทำไมไม่ใช้อ่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์บริษัทเครื่องสำอางบริษัทศัลยกรรมความงามชื่อดังแห่งหนึ่งน่ะขายเปิดเปิดเปิดกับทุกห้างในเมืองไทยอ่ะ
เฮ้ย ค่ะ
แล้วเสร็จทีเนี้ยเขาบอกว่าโอ้ทำไมตัวจริง ลงรูปจริงขนาดนี้บางทีมันก็ต้องมีแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆ
ใช่เพื่อให้เขาดูดีเนาะ
แต่งหน้าบ้างหรือก็ใช้แอปช่วยบ้างเขาเล่นไม่แต่งเลยเขาเล่นเพียวๆเลยอ่ะ
แล้วคนมาเห็นใครเขาจะไปกล้าใช้คลินิกใช่ไหม
เขาก็ไม่เขาก็ไม่กล้าเข้าคลินิกอ่ะเอ้
โอ ก็จริงอ่ะแม่
อ คนในคลินิกเล่าให้ฉันฟัง
อุ๊ยอันนี้แรงอ่ะ
เออนะฮะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะอุ้ยเด็ดยิ่งกว่านะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High นะสำหรับคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชมนะฮะปัญหาภายในนะฮะต้องดูแลจากภายในถ้าไม่ดูแลปัญหาภายในจะลามถึงภายนอกปัญหากระฝ้าจุดด่างดำจะตามมาผิวหยาบกร้านจะตามมาแก่ก่อนวัยจะตามมานะฮะเพราะว่าเราไม่มีฮอร์โมนและสามีก็จะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยวันนี้เติมฮอร์โมนธรรมชาติด้วย
อืม โอ้
บี เอ็ม จี High ครับ
ตัวนี้มีส่วนผสมมากมายเลยจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซนตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนของต้นบริทานฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังแถมให้อีกกับกาแฟ บี เอ็ม จี ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สนใจเนี่ยเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วย โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดรรันก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
แล้วก็มีรางวัลด้วยนะสำหรับ บี เอ็ม จี Coffee นะกาแฟได้รางวัลกินรีทองประจำสาเป็นผลิตภัณฑ์สาขาดีเด่นนะฮะประจำปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคุณผู้ชมนะฮะนึกถึงฮอร์โมนนึกถึงกาแฟอร่อยให้นึกถึง บี เอ็ม จี High และก็ บี เอ็ม จี Coffee นะฮะ
ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมใครเอ่ยนะพระรองนะเอาเป็นพระเอกละครเย็นนะฮะแล้วก็มีเกเลี้ยงนะฮะแล้วมีคดียาเสพติดด้วยกำลังจะรอขึ้นศาลนะฮะข่าวนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม อุ๊ย ค่ะ ค่ะ